สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เราเสนอเมนู ดอกหอมผัดไข่เป็ดค่ะ เตรียมของพร้อมแล้วนะคะ หั่นดอกหอมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะได้เลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมดีนะคะ วันนี้เราจะ ยีไข่แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ไข่ที่เป็นชิ้นๆนะคะ ไข่เป็ดก็จะมีความเหลืองส้มสวยมากเลยค่ะ กระเทียมเหลืองดีเราก็ตอกไข่เป็ดใส่ไป2ฟองเลยค่ะ แล้วเราก็ยีให้ไข่เป็ดเป็นก้อน กระจายตัวดีนะคะ กระเทียมเหลืองดีแล้วก็ เจียวแค่พอสุกดีแล้วเราก็ตักขึ้นไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำมาผัดอีกทีนึงนะคะ ถ้าว่าผัดไปเลยเนี่ยตัวเองเกรงว่ามันจะละลายเป็นในน้ำผัดไปหมดค่ะ อยากได้ไข่เป็นชิ้นๆค่ะ ทีนี้พอตักขึ้นแล้วเราก็แบ่งกระเทียมไว้นิดนึงลงมาเจียวอีกรอบนึงนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยพอค่ะ หลังจากนั้นกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่ดอกหอมที่ล้างไว้แล้วเรียบร้อย ใส่ไปผัดเลยค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มปรุงรสนิดหน่อยด้วยน้ำปลาฉีดไปขอบขอบกระทะนะคะ จะได้ความหอม ใส่ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็อาจจะเติมซีอิ๊วขาวหรือไม่ก็ซอสฝาเขียวไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ตัดน้ำตาลนิดหน่อย ปรุงรสชาติไม่ต้องเข้มมากค่ะ เพราะว่าดอกหอมเนี่ยเขาจะมีความหวานสดใหม่เฉพาะตัวของเขาค่ะ พอผัดเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ในส่วนของไข่ที่เรา ผัดไว้ตอนแรกอะค่ะลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไข่ก็จะมีความเป็นชิ้น สีก็จะสวยนะคะ หลังจากนั้นก็ผัดไม่นานมากค่ะ แล้วก็ชิมดูรสชาติก็เป็นที่ถูกใจแล้วก็เพียงเท่านี้ล่ะค่ะ เราก็จะได้ผัดดอกหอมที่หวานกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวเองเป็นโรคที่แพ้ดอกหอมมากเลยนะคะ ช่วงนี้หน้าเขาพอดีเดินตลาดเจอนี่ต้องซื้อค่ะ ผัดได้1จานเต็มๆนะคะ ช่วงนี้ดอกหอมไม่ค่อยแพงค่ะ หมดเนี่ย20 บาทเองค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็ตักใส่จานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดกล่องข้าวไปกินเป็นข้าวเช้าตอนเช้าที่ทำงานได้เลยค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ